ว่าคุณกรองไปพักที่ไหน
คุณผู้หญิงไม่ยอมบอกนะคะ แต่คุณผู้หญิงสั่งไว้นะคะว่าจะกลับพรุ่งนี้ไม่ก็มะรืนนี้นะคะ
ผมมาถึงแล้วนะครับกำลังจะเข้าไป
เก็บคำว่า
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
จากใจ
ครับ
บอกเธอคนนี้ ด้วยใจเก็บซ่อนความหมายมากมายมี อย่ากโกรธโทษฉัน ใช่อยากทำร้าย ฉันเองก็มองไม่ น้ำตาหลั่งริน ไม่ได้ตั้งใจ เป็นเพราะเพลอใจ หัวใจโบยบิน รู้ตัวเมื่อสาย หัวใจถลำกับรักแรกเจอ รักหนึ่งยังซึ้ง รักสองก็หวาน ความรักสองทาง พาใจสับ
ฉันดีใจมากนะคะที่คุณมา
ผมตัดสินใจ ลองทำตามข้อเสนอของคุณ
จะไม่นึกเสียใจทีหลังนะคะ
ผมเสียใจมาตลอดสิบห้าปี ตั้งแต่วันที่ผมเดินหนีคุณมา ถึงเวลาที่ผมน่าจะลองตามใจตัวเองดูสักครั้ง
ใจเย็นลูกพี่ เร็วมีอีกไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่
แม่แม่รถสองแถวจะออกแล้ว
อ๋อ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเห็นไหมว่ารถมาระวังไปลูกไปไป
ใจเย็นเดี๋ยวลูกพี่
เข้าไปดีๆลูก
ขอทางให้เด็กหน่อยครับ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยว ไป
เราจะมีเวลาอยู่ด้วยกันแบบนี้ถึงเมื่อไหร่คะ
พรุ่งนี้เช้าครับ
น้อยจังเลยนะคะ
ได้แค่นี้เราก็ควรจะดีใจแล้วล่ะ
ค่ะ จากวันพรุ่งนี้ไป เราจะได้เจอกันแบบนี้อีกหรือเปล่าคะ ถ้าเวลาเดินช้าลงกว่านี้อีกสักหน่อยก็คงจะดีนะคะ